น้องๆในหอก็ส่วนมาอยู่เด้ครับบ่แม่นมาบ่ส่วนเด้ครับผมก็ส่วนมาอยู่แต่ว่า ก็แต่ละคนก็ บ่ว่างมาจังซี่ก็มีเนาะครับเนาะ บางคนก็ นอนพักผ่อนนะครับผม เฮ็ดงานอาทิตย์นึงทั้งอาทิตย์นะครับผมก็นอนพักผ่อนได้หยุด ยังเหลืออีกสองตัวด้วยครับผม มึงพูดนะโอ้ยมึงนู้นนะ เบิ่งครับผมพูดนะ สิกินจังไดสิกินจังไดหวานจังไดไว้น้องบัดนี้นี่หลานชาย <laughs> บ่หมดก็บ่เป็นหยังครับผม บ่หมดก็เอากลับหอครับผม เดี๋ยว เตรียม นี่ หีบเฮ็ดไว้นะครับเนาะ นี่ พาไว้แล้วหีบ หีบบ่พอเด้อครับเดี๋ยวต้องได้เฮ็ดอีกหีบนึงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมมัดตัวนี้ก่อน โอ้ยหีบน้อยพอครับผม สิได้พาหีบใหม่เด้อเนี่ย เฮ้ย ยาเด็กหีบน้อยพวด หันเห็นได้บ่เนี่ย เนาะ ฮะ อ๋อตัวที่สอง อ๋อสำนีก็อยู่แล้วเนี่ย สำนีก็อยู่แล้วครับ นี่ สำนีก็อยู่แล้ว เออ <laughs> เออหีบบ่พอครับผม สิได้หาไม้ไผ่มาพาแล้วครับบัดนี้ เอ้ยกินยังไงหมด หลานไส้ โอ้บ่ธรรมดาครับผม มาเด้อพี่น้อง พี่น้องเพื่อนไทยเอ้ยมากินน้ำกัน ท่านผู้ชมทุกคนครับผม หือ เบิ่งเอาครับผมปลาไต้หวันครับผม นี่ คือกันบ่กับปลาบ้านห่อ เบิ่งครับผมเนี่ย เอ้ยมันเป็นตัวน้อยๆเด้อครับเนี่ย ปวด เอ้ย รายการสุดท้ายแล้วครับผมเดี๋ยวพาหีบอีกหน่อยนะครับ นี่น่าจะได้อยู่เนี่ย ถ้ามันอ่อนแข็งไรก็ แข็งไรมันก็บ่ได้นะครับเนาะ บ่ได้ว่าตัวนี้บ่ได้ โอ้ขนาดตายแล้วมันยังมาปักผมอยู่ เออแผงหลังมันนี่สุดยอดนะครับผม ขนาดมันตายแล้วมันยังปักคนได้อะคิดมึงเลย ผิดสงของมันนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ โอ้ยได้หาใหม่ไหมเอ้า อันนี้ละ หาหาเห็ดเหียบใหม่ครับผม ฮึบโอ้ เอ้อ เอ้อ โอ้บ่ได้ละตัวนี้ บ่ดีละ เออ นี่เป็นเล่มใหญ่ครับบัวครับ เออ เอา โอ้บ่ได้การเลย พาเอาสิดีกว่าวะ เออ ไม่ง่ายๆเลยครับ น้ำเมียดห้องมัน จำเป็นเนาะครับผม มีดกับมีดจำเป็น <laughs> โอ้ โอ้ยหีบแยงไว้ครับผม รอบนี้ต้อง ต้องบักดากนะให้มันเล่มแหลมครับเวลาเสียบใส่ดิน เวลาเสียบใส่ดินยังค่อยง่าย อาทิตย์เป็นยานนี่โอ้ยบ่ได้เหลาดากก่อน เสียบใส่ดินยากขึ้นนะครับ บักกลางด้วยเนี่ย สำเนียงหลายพอนะ ลองมึงครับผม น่าจะได้อยู่เนี่ย งัดลงไปเลย จืด จืดเนาะ โอเค ซ้ำเนี่ยก็ได้อยู่เนี่ย โอ้เดี๋ยวไปหาน้ำมันกันครับผมมาเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องเอาไกลหรอกเอาใกล้ๆเนี่ยนี่ นี่ฮะ เออ เบิดเท่านั้นบัดนี้ อันนี้ไม่ต้องเอาตึงมากครับ บัดนี้ เอา ตีตัวบัดนี้เป็นยังไงบัดนี้โว้ย เดี๋ยว จังน้อยไฟเป็นทานรอกินด้วยกันครับผม เดี๋ยวจังน้อยไฟเป็นทานครับผม เอาลงย่างทีเดียวเลยเนาะครับเนาะ ติดตามด้วยครับเด้อพี่น้องเมืองไทย ติดตามครับผมสุกแล้วไม่กินน้ำกันครับผมไม่กินน้ำกัน <laughs> ได้กินอ่างกันอีกแล้วครับมื้อนี้ สี่ตัวครับผมปวดอ่ะ โอ้ย เหมาะเลยครับวันนี้ นินสามปลาคอหนึ่งครับผม